โอ้โหแล้วแม่เขาอยู่ในนี้ อย่างเสียวเลย
บ้านเขาสูง
ของบ้านไม่ท่วมในบ้านไม่ท่วม แต่ปิ่มปิ่มหน้าบ้านอันนี้ชั้นหนึ่งไปแล้ว ตอนนี้คือชั้นหนึ่งไปแล้ว เขาส่งไฟเลี่ยง ใช่หลายบ้าน
เอาไว้ระวัง
หลายบ้านอยู่ในนี้ ระวังสายไฟด้านหลัง
ยายอยู่กี่คน ยายอยู่กี่คน ห้าคนเลยเหรอ
ห้าคนเหรอ
แย่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาของมาเติมให้ครับ
ได้โผล่มาห้าคน
เอ๊เดี๋ยวให้บ้านยายก่อน
สายไฟขวานะพี่
ระวังสายไฟซ้ายซ้ายสายไฟระวังระวัง
เดี๋ยวมีของพี่เอมีน้ำ
ผู้ช่วยของเอาอะไรลงให้ยายได้ก่อนลงเลยจ้าเพราะเดี๋ยวเราเข้ามาเบียดกันเยอะเดี๋ยวตอนออกลำบาก
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โห
มาแล้วพระเอก
สวัสดีจ้านี่พี่แบงค์
พี่แบงค์สวัสดีครับ
พี่แบงค์เจตสกีแชมป์โลกอีกคนหนึ่งมาช่วยแล้วตอนนี้
พี่แบงค์สวัสดีครับ
นี่แชมป์โลกมาแล้ว
เอาพี่การเอา
เอฟ ซี มารอพี่แบงค์มอบเลยข้างหน้าข้างหน้า ให้ยายก่อนก็ได้เอาแปะแปะซ้ายก่อนให้ยายก่อนพี่แบงค์ให้ยายก่อน อย่างก็ทีมผมทุกคนให้ได้หมดนะไม่ต้องรอผมสบายสบาย เราเป็นพี่น้องกันรักกันอยู่แล้วทุกคนทำได้หมด ระวังระวังขาระวังขาแอร์ขาแอร์
ของมาถึงนู่นแล้วครับพี่กัน
ของเข้ามาแล้วใช่ไหมแต่เราต้องออกไปทอย
เขาเข้ามาไม่ได้เราต้องออกไปเอาครับ
เอาไว้เอาไว้ เดี๋ยวเราต้องทอยของจากข้างนอกเข้ามาเพราะว่าเรือใหญ่เอาไม่ได้
เอาไว้ เรือของพี่แบงค์มีของอยู่ เรือเรือพี่แบงค์มีของอยู่ครับ
แต่หลังนู้นอยู่กันห้าครัวเรือน เขามารวมกันบ้านหลังนี้หมดเลย
อ๋อเขามารวมบ้านหลังนี้
อ่างั้นเอามาอีกอันนี้มีหนึ่งอีกสี่ชุดก็
ระวังระวังนะ สวัสดีจ้า อ๋อบ้านหลังนู้นเขามารอเราเหรอพี่พี่แบงค์เอาเอาถุงให้เขาหน่อยบ้านหลังนู้นจ้ะตรงไป จ้าจ้าเดี๋ยวกำลังเข้าไปหานะจ้าแป๊บนึงจ้า จ้าโหยายมารอกันหลายคนเลย
แบงค์ให้ให้ไปสี่ห้าถุงเลยลูก ก็อยู่กันสามสี่ครัวเรือนเลยเขามาอยู่บ้านหลังนี้หมดเลย
นี่ครับอีกถุงนึงนะครับอีกถุงนึงนะครับยี่สิบบาทครับยายจ่ายเงินได้เลยนะครับสแกนก็ได้นะครับ
ได้ให้ไปเลยให้ไปเลย รออยู่รออยู่ เอาแบงค์ให้ไปอีกลูก
ได้ได้ครับได้ครับ
ตื้นแล้วครับพี่กัน
ข้างหลังอ่ะตรงนี้
ได้ได้ครับให้อีกนะครับ
ขึ้นเหรอ
นี่ข้างนี้ข้างนี้
เฮ้ยไม่ต้องก็ได้
ไม่ต้องขึ้นนะ
นี่ข้างขวาข้างขวาหนูข้างขวา
ครับ
ไหน
ได้ได้ครับ
ตรงไปเลย
ครับยายครับอีกถุงครับ
ใจยาย
โอเค
เอามา ยายหันได้ประมาณนี้เด้อขอบคุณนะขอบคุณนะจ๊ะยินดีอย่างยิ่งสวัสดีลูก
ติดตามตลอดเลย
ขอบคุณจ้านี่มาไงเนี่ย
นะ นอนอยู่นี่จ้ะ
เอานอนอยู่นี่กันหมดเลยเหรอ
หลังมารวม
เดี๋ยวแป๊บนึงนะตะคริวจะกินเดี๋ยวขอหมุนตัวหายาให้ถูกฝั่งก่อน เดี๋ยว อ่า หมุนกันอย่างนี้แหละ คุยได้สบายๆหน่อย นอนอยู่นี่หมดเลยเหรอกี่คนจ๊ะ
จ้ะ สองคน
สิบกว่าคนนะ
ใช่
อยู่ที่เนี่ยนะ
มีเด็กด้วยมีเด็กด้วยรวมทั้งเด็ก
สิบกว่าคน
ได้เนาะได้
อยู่ไงอ่ะ
ข้าวมาเพื่อติดกล่องนะเนาะ
พอสองหลังนั้นท่วมไปแล้ว
หลาย
อ๋อสองหลังท่วมก็เลยมาอยู่นี่
ใช่ใช่
แล้วที่นอนที่หลับที่นอนพอเหรอ
กันนี่หมดแล้ว
แล้วได้ไปกี่ถุงนะอันนั้นน่ะ สามถุง น้ำกี่แพ็ค
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะไม่เป็นไรรอดูกันจอมพลัง
พอดูรอดูผมไม่เฉย
จ้ะ
ให้เอาของไปให้คนอื่น เนี่ยคนที่เนี่ยน่ารักมากเลยนะ คนที่เนี่ยน่ารักมากเลย
รอดูรอดูกันจอมพลัง
ผมไม่เห็นขอทานนะผมดูมาเรื่อยเลย
เออขอบคุณมาก
ติดตามตลอดเลยให้ให้ผู้ใหญ่พามา
น่ารักมากนี่ดูสิไม่เอาของด้วยอยากให้เอาไปให้คนอื่นอีกต่างหากมารอเจอผม
จ้า
ขอบคุณอย่างยิ่ง ขอบคุณอย่างยิ่งนะขอให้น้ำลดไวๆนะขอให้ ได้เงินเยียวยาเยอะๆสาธุ ขอบคุณนะจ๊ะแวะมาเยี่ยมนะขอบคุณที่รักกันนะขอบคุณนะครับพี่ขอบคุณนะลูก
แล้วก็ขอให้การจอมพลังทำอะไรก็ขอให้สำเร็จทุกอย่าง
แม่ขอบคุณมาก สาธุสาธุ ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้าขอให้ทีมงานปลอดภัยทุกคนขอบคุณนะจ๊ะแม่จ้า จ้า ว้า
ได้ครบแล้วเดี๋ยวเราไปได้ครบแล้วนะ
จ้า หย่อนน้ำให้หน่อยก็ได้นะ โอ้โหน่ารักมากดูดิคนที่นี่สิงห์บุรี คนสิงห์บุรีไม่ไม่ บอกได้ของเอาแค่พอนิดนิดหน่อยหน่อยพอไปให้คนอื่นบ้าง นี่ดูดิน้ำใจมันอยู่ที่ตรงนี้เนี่ย เอาไว้เอาไว้ ได้นะ ไว้ตรงกลางพี่ก็ได้มาลูก โอ้โอ้โอ้มามามาได้อยู่ นี่คือน้ำใจเห็นไหม มาช่วยมันก็มีความสุขนะคนสิงห์บุรีน่ารักมาก ไม่งกของนี่ถูกต้อง เห็นไหมเมื่อกี้ทุกคนได้ยินได้กระหัวนะสองคนแล้วนะที่พูดกับผมเนี้ยเอาไปคนอื่นบ้างไม่ต้องเอามาที่นี่เยอะ เนี่ยคนสิงห์บุรีเนี่ย ฝากรัดวัดละนามละนาม หมู่หกด้วยนะคะ ที่วัดมีอะไรจ๊ะสายไฟ สายไฟเตี้ยอันนี้ชั้นแรกชั้นสองชั้นสองชั้นสอง ชั้นสองเตี้ยจัด ชั้นสองเตี้ยจัดเตี้ยจัดเตี้ยจัด เฮ้ยเอ้ย พ้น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  ชั้นสองชั้นสองสายไฟสายไฟ
ใต้ท้อง
ขยะติดใต้ท้อง
ไปได้
ไหวไหมได้อยู่นะ สายไฟชั้นสอง ร้องแล้วร้องแล้วร้องแล้วเจอสายไฟแล้ว สายไฟสายไฟ สายไฟสายไฟ สายไฟ เห็นป่ะคนสิงห์บุรีน่ารัก น่ารักมาก ไม่ตั้งใจมารับของตั้งใจมารอดูผมดูสิดูความน่ารักดู ทั้งคนผู้สูงอายุทั้งเด็กๆเลย ถ้าออกก็ออกขวา ถ้ากลับออกขวา ใช่ออกขวาแล้วไปเข้าซ้าย
ขยะติดแล้วเอาวะ
จำได้อยู่
เรือผมขยะติดแล้ว
เมื่อกี้เข้ามาจากไหนอ่ะ คันนี้เข้ามาจากทางไหน อ๋อลัดได้ลัดได้
ฝั่งไหนครับพี่กัน
ลัดออกข้างนอกได้ อ่าทุกคน วัดละนามหมู่หกมีอะไรนะ ขอโทษนะ มีพระอยู่สิบรูปต้องการน้ำ วัดละนาม หมู่หก อันนี้หมู่สองเหรอ
เอฟตามพี่แบงค์เลย
นี่มีคนบอกลูกหลานบ้านบางระจันน่ารักมากใช่ระวังขวาเมื่อกี้เราติดนะ ขยะใช่ไหม หมู่หก หมู่หกวัดละนามว่ะ
ขยะเจ๊ติดพี่แบงค์
ขยะ ขยะติดอ่ะมีใครมีช่างมาติดมาไหม
จอดไหมผมทำให้ไหม
เฮ้ย เดี๋ยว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 
ไปได้อยู่พี่แบงค์ไม่อันตรายค่อยๆไปได้อยู่
ถ้าไม่ได้ยังไงเก็บเรียกผมนะ
ครับ
วัดละนาม กดโลวัดละนามให้หน่อยได้ไหมมีใครโทรศัพท์ติดมาไหม
นี่ประมาณ สามกิโลครับ
สามโล โอ้โห ไปไงวะสามกิโลทางน้ำ เอาจริงดิ วัดละนาม นี่ลงเรือนไปแล้วเรียบร้อย นี่เขาปลูกอะไรเนี่ย จมไปแล้ว วัดละนามเหรอ สามโลนะทางเรือนะ ทำความเร็วไม่ได้ด้วยจะทำได้ประมาณนี้แหละเพราะมันจะโดนบ้านชาวบ้าน หรือจะพรุ่งนี้ไหมล่ะเออ พรุ่งนี้ไหมพรุ่งนี้ยังไหวไหม วัดบางวัดบางปูนก่อน ใจเย็นนะใจเย็นนะใจเย็นกันนะทุกคนนะ ใครมาก็หัวใจรายงานตัวไว้นะครับ ไม่ถึงสามเหรอถึงไหม อะ ระวังสายไฟเยอะมากใช่ใช่ ตรงนี้เหมือนมันสูงกว่าหน่อยนะ ใช่ไหมเหมือนมันสูงมาท่วมไม่ลึก ขอน้ำสองแพ็คตรงไหนจ๊ะอยู่ตรงไหนอะน้ำสองแพ็ค เมื่อกี้ที่บอกขอน้ำสองแพ็คอยู่ตรงไหน เออ คือตอนนี้เราอ่ะก็เดี๋ยวเราจะต้องมีภารกิจที่ขับผ่านออกไปอีก เดี๋ยวช่วยส่องไฟก่อน นี่ทางลัดนะเนี่ย ไหวไหม นี่ออกแม่น้ำเลยดีกว่าลัดออกแม่น้ำเลยฮะ นี่ออกแม่น้ำเลยเนี่ย ตอนนี้ป้ายอะไรเนี่ย ป้ายอบตโอ้โห
โอ้เราวิ่งก่อนเสาไฟฟ้าแล้ว
โอ้ยเราวิ่งออกไหนวะเนี่ย เช่อะไรวะเนี่ย เสาไฟฟ้าแรงสูง เห็นไหมเสาไฟฟ้าแรงสูง ทุกคนมาโผล่เสาไฟฟ้าแรงสูงเฉย อยู่ไหนวะเนี่ย นี่กลางแม่น้ำเลยเนี่ย
กันครับเราไปไหนกันต่อครับ
เดี๋ยวนะเราออกมาเรายังไม่มีเดี๋ยวเรากลับทางเดิมก่อน กลับจุดหลักก่อน กลับจุดหลักก่อนตามตามเรือส้มตามเรือส้ม ถามเรือส้มก่อนว่าเรือส้มไปไหน ถามเรือส้มก่อนเรือส้มไปไหน เราเร่งเครื่องได้ปะ
เรือส้มเรือส้มไปไหนครับ
เรือส้มไปไหนครับอันนั้นเนี่ย โหแม่งมืดหมดเลยตรงเนี้ยโอ้ย
ออกแล้วพี่ออกแล้ว
เสาไฟฟ้าแรงสูงวะ มาไงวะเนี่ย ออกไหนวะ
เอาไป
เดี๋ยวเราออกไหนเนี่ย
อันนี้เราไปไหนต่อครับ
ออกซ้ายเอาซ้าย
วัดพระนาม วัดอะไรนะ
วัดอะไรนะ
เมื่อกี้ที่ เอฟ ซี บอกครับพี่
อ๋อวัดที่ เอฟ ซี บอกเหรอ
ใช่ไหม
วัดละนาบอะไรไหม เอาเหี้ยเขาพาไปจริงเว้ย เออก็ไปเมื่อคืนนี้แหละถ้ามันไปได้คืนนี้ก็ไปเมื่อคืนนี้แหละทุกคน
ไกลไหมพี่ไกลไหม
เออก็ไปเป็นอย่างนี้แหละ ไม่สนอยู่แล้ว วัดละนาบใช่ไหมวัดละนาบใช่ไหม
สามกิโล
สามกิโลทางน้ำ อ่าจัดไปก็เขาพาไปแล้วก็ไป